ต่อติดโอเคขอบคุณครับต่อขึ้นเลย
ไปเลย ไหนอยู่ไหนทางเข้าอยู่ไหนไม่เคยมาเอาไป อ๋อเคยเข้าทีแล้วไอ้หาโดนกระทืบออกมาที ผมไม่มีม็อบนะ มา
ตันแล้วครับตันแล้วครับ
แล้วผมจะได้เข้าไหม ผมได้เข้าไหม ฮะเอาผมไม่มีนัดนะ คุณถามหรือยัง ถามเลขานายกสิ คุณโทรหาเลขานายก ผมนัดไว้แล้ว ผมนัดไปแล้วไง ผมเอาธงชาติไทยมานะ ต้องให้ผมเข้าสิไอ้มึงโทรอีกเอ้าไอ้อ้ำ โทรหาเลขานายกว่าธงชาติไทยมา ผมรักชาตินะ ต้องให้ผมเข้าสิ เอามา เร็วๆเอ้ยใครโทรศัพท์ให้หน่อยดิ อะ มารับผมหรือยัง เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วเอามาแล้วเอาเร็ว เอาบ้าง ย้อนรอยกปปสโอ้ย เอา
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
อ้าว วันนี้ผมมาขอ กราบเรียนพบนายก เอหิอยู่ใกล้ชิดนายกผมมีเรื่อง เกี่ยวกับคอร์รัปชัน มาหาท่าน มารายงาน เพราะว่าครั้งสุดท้ายเนี่ย ท่านเป็นคน บอกผมเอง ชูวิทย์มีอะไรอ่ะคุณมาหาผม วันนี้ผมก็เลยถือโอกาส ที่จะมาเรียนพบท่านนายก เพราะผมเห็นว่าท่านนายกณบัดนี้เป็นนักการเมืองแล้ว ดังนั้น คะแนนเสียงของประชาชนไม่ใช่ผมเท่านั้น ที่จะต้อง ใช้ในการเป็นเกณฑ์เลือก จึงขออนุญาต เข้าไปเรียนพบท่านนายก เข้าไปได้เลยไหม
ครับพี่เชิญเลยครับ
จริงเหรอ ไปพบกับนายกจะรายงานเรื่องเกี่ยวกับความทุจริตคอร์รัปชัน ถ้านายกไม่มีส่วนอยู่แล้ว ท่านนายกจะต้องจัดการ หวังว่า ท่าน หิมาลัยคง ไม่ได้หลอกผมนะ ฮะ <laughs> ได้เลย
ท่านคะท่านนายกทราบเรื่องแล้วก็เชิญให้เข้าไปเหรอคะ
ได้สิ
ให้เชิญเข้าไปด้านใน
ก็เชิญเข้าไปหารือไงล่ะก็ผมจะไปหารือนายกอ่ะทำไมล่ะผมหาไม่ได้เหรอ ผมเป็นประชาชนผมก็ต้องหาได้สิ ใช่ไหมครับ เพราะว่าท่านนายกท่านเป็นคนบอกผมเองบอกชูวิทย์มีอะไรให้มาบอก ผมก็จะมาบอกแล้วผมจะไปเจอท่านได้ที่ไหนล่ะถ้าไม่ใช่ที่นี่
แสดงว่าตอนที่เคยเจอกันส่วนตัวนี่ตกลงกันไว้ใช่ไหมคะว่ามีอะไรให้มา
ท่านบอกไว้เลยท่านบอกท่านเป็นนักเลงท่านพูดจาแบบทหาร
ฟุตบาท
ชูวิทย์มีอะไร
ฟุตบาทนะฟุตบาทที่หนึ่ง
ถ้าคุณมีอะไรคุณมาบอกผม ก็วันนี้ผมมีผมก็โทรแจ้งบอกว่าผมมีนะผมมีหลายๆเรื่องเลยที่เมื่อกี้บอกคุณน่ะและที่สำคัญคือผมดูแล้ว ชะตาบ้านเมืองเนี่ย มันจะต้องพูดในเรื่องนี้ นี่แหละครับคือทำเนียบรัฐบาล นี่คือประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของการเมืองในปี 2566 ณ วันที่บ้านเมืองเราจะต้องมีผู้นำที่กล้าตัดสินใจ จัดการปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน ผมในนามประชาชน ผมไม่ได้เล่นการเมือง ผมไม่ได้หาเสียง แต่ผมน่ะจะมาเพิ่มเสียงให้ใครหรือพรรคใดก็ได้ เพราะอะไรครับ เพราะผมนั้น จะเป็นขบวนการ ปราบปรามคอร์รัปชันซึ่งประชาชนเบื่อเหลือทน เบื่อ กับเรื่องของการโกงกินทั้งในหมู่ข้าราชการทั้งในหมู่ของตำรวจทั้งในหมู่ของใครต่อใคร โดยที่เมื่อกี้ผมก็พูดกับคุณตั้งแต่เรื่องเล็กบุหรี่ไฟฟ้าจนถึงเรื่องใหญ่รถไฟฟ้า ผมก็ขออนุญาต ท่านเสหิมาลัย ในฐานะที่ท่าน ได้ทำงานกับท่านนายก ผมขอพบนายกรายงานสั้นๆ ผมคิดว่าท่านคงจะเต็มใจเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมไปในงานรวมไทยสร้างชาติ ท่านบอกไว้ชูวิทย์ คุณมีอะไรอ่ะคุณมาบอกผมสิ ขอไลน์ท่านได้หรือเปล่าล่ะผมก็ไม่มีดังนั้น ถ้าท่านอนุญาตให้ผมก็จะเอาธงเนี่ยนะ เนี่ยถือไว้เพราะผมเป็นคนไทย ผมรักชาติ นะ ถ้าท่านให้ผมเข้าไปผมก็จะเข้าไป
ระหว่างทางก็มีประชาชน
หลักๆเรื่องเกี่ยวกับ ยุติธรรม
รอระหว่างรอนะคะ รอ ตัวแทนมารับคุณชูวิทย์เข้าด้านในค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็รอ
ประชาชนรอได้อยู่แล้วประชาชนผมรอได้ตลอดแหละครับ8 ปียังรอได้เลย
ตอนนี้อยู่หน้าประตูแล้วถ้าเกิดว่าเข้าไปเจอกับท่านนายกท่านนายกบอกว่าให้หยุดแฉ
แล้วไง เฮ้ยผมแฉเรื่องอะไร สิ่งที่ผมพูดเนี่ย ท่านน่ะผมรู้ว่าท่านติดตาม ท่านมี ติดตาม Facebook ผม บางครั้งท่านก็คอมเมนต์ผม แต่ท่านอาจจะไม่ได้คอมเมนต์โดยตรง
คุณชูวิทย์ได้คอมเมนต์นายกไหมอ่ะ
อะ
ได้คอมเมนต์นายกบ้างไหมคะ
อะ ไป
<laughs> ไม่ตอบ
อ้าวก็ต้องบอกไง
ด้านในแล้วนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ป๋าอย่าลืมบอกมาเล่าให้ฟังนะครับ
คุณชูวิทย์ โบกมือแล้วค่ะ น่าจะเล็บ ไหวๆนะคะ
รอฟังรอฟัง
เรียบร้อยค่ะ